เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับปี สองพันหก โฉมไฟหยักนะครับไฟหยักแท้ปี สองพันหก แล้วนะครับเดิมๆโรงงานเลยตัว E ครับคันนี้ขายกันถูกมากครับ หกหมื่น บาทเท่านั้นเอง Vios ปี ศูนย์หก ครับ หกหมื่น บาท ของชุดสเกิร์ตล่างรอบคันสียังสวยมีซีดมีด้านบ้างนะครับตัวสี สีเดิมครับก็มีด้านแดดเลียกันบ้างครับแต่หน้าเดิมหลังเดิมบอดี้บางๆไม่มีชนหนักยางอะไหล่มีให้ครบตัวอ่างเรียบๆเดิมๆเบาะสภาพดีครับไม่ขาดกระจกไฟฟ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาอึดทน รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย หกหมื่น บาทเท่านั้นเองพิกัดดูรถอยู่นนทบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน สีเนี่ยนะครับมีด้านเลกเกอร์ล่อครับแดดเลีย ห้องเครื่องเดิมสะอาดครับตัวบอดี้บางๆเลยครับไม่มีรอยชนไม่มีซ่อมสี สีนะครับสีตามนี้เลยขายแค่ถูกครับ หกหมื่น บาทเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีกุมภาหกหก ติดฟิล์มเซรามิกใหม่รอบคันตู้แอร์ใหม่เย็นเจี๊ยบมีติแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง สนใจสายตรงเข้าไปได้เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ